สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูมุมที่เรา DIY ไว้นะคะ วันนี้เราจัดมุม DIY ไว้ด้วยกันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ อันนี้ที่เราปลูกกล้วยไม้ไว้นะคะเราปลูกกล้วยไม้และอันนี้ก็คือสับปะรดสีนะคะ เราจัดไว้มุมนี้ค่ะ จัดไว้มุมนี้นะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มุมนั้นก็จะเป็นมุมของพลูด่างนะคะ ที่เรา DIY ใส่ขวดน้ำอัดลมไว้พลูด่างกับเดฟนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มุมต่อไปนะคะ มุมนี้ก็คือสับปะรดสีค่ะกัสมานีไอศครีมนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกค่ะ ตอนนี้ออกดอกเลยนะคะค่ะ และต้นนี้ก็คือพลูบราซิลนะคะพลูบราซิลก็กำลังงามเลยนะคะ ตอนนี้ย้อยลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ย้อยลงมายาวมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคงต้องขยายเขาแล้วแหละค่ะเพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือกล้วยไม้ที่เราปลูกไว้ในทรงขวดน้ำอัดลมนะคะ เป็นทรงตั้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็กล้วยไม้อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เราปลูกไว้ใส่กับฝาครอบพัดลมนะคะ ที่ DIY แล้วก็แต่งด้วยดอกไม้ขวดน้ำนะคะพ่นสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็อันนี้กระถางนี้ก็คือนาคราชนะคะพญานาคราชค่ะ เราปลูกแบบผสมไว้นะคะ ด่างด่างกับเขียวนะคะ ด่างกับเขียว ก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็คือก้ามปูหลุดนะคะ ก้ามปูหลุดแล้วปลูกไว้สองแบบนะคะ แบบใส่ขวดนะคะ แบบใส่ขวด แล้วก็สองสายฝานะคะ อันนี้สับปะรดสีกิเลนเรียกทรัพย์นะคะ ที่เราเอาโครงนกเก่าๆนะคะ แล้วก็มาแต่งรวมกับกระถางแล้วก็ปลูกด้วยสับปะรดสี กระถางนี้ก็คือก้ามปูหลุดเหมือนกันนะคะมุม DIY น่ารักน่ารักกันนะคะ วันนี้ค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วละค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ